ชื่อ Shinji ครับส่วนผมชื่อ
หนูครับ
Yuji ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 8 ขวบครับ
อายุ 8 ขวบครับ
อายุ8 ขวบอยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ
วันนี้หนูจะมาทำ skill อะไรให้พี่เขาดู
จะทำ skill level 1เข้า master ครับ
โอเค ลุย
ไปกันเลย ไปแล้วครับสำหรับ skill level 1เข้า master
มีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆไหมครับ
อย่าเล่นเกมเยอะครับ
บอกว่า
ตั้งใจซ้อมนะครับ
สองคนนี้ใครดื้อกว่ากัน ใครดื้อโอเค bye bye กล้องดู
บ๊ายบาย
โอเคไป